ห้า สิ่งสำคัญที่ต้องรู้ก่อนทำเว็บไซต์ สำหรับเจ้าของแบรนด์หรือว่าเจ้าของกิจการนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มทำเว็บไซต์เนี่ยเราจะต้องรู้ก่อนนะครับว่าสิ่งที่สำคัญนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการทำเว็บไซต์มีอะไรบ้างนะครับ ข้อแรกนะครับก็คือเป้าหมายในการทำเว็บไซต์นะครับจะต้องชัดเจนนะครับว่า เป้าหมายในการทำของเราเนี่ยเพื่ออะไรหนึ่งอาจจะเป็นเพื่อพวกขายของ หรือว่าพวกการให้ข้อมูลบริษัทนะครับ หรือว่าเป็นเว็บ portfolio ต่างๆพวกนี้ถ้าเรารู้เป้าหมายของเรานะครับ จะทำให้เราสามารถออกแบบเว็บไซต์ได้อย่างถูกต้องแล้วก็สวยงามนะครับผม <coughs> ข้อสองนะครับ เราต้องรู้ว่ากลุ่มเป้าหมายนะครับของเราที่เราต้องการสื่อสารกับเขาเนี่ยคือใครนะครับ เพราะว่าการที่เรารู้ว่ากลุ่มลูกค้าเราคือใคร เราก็จะสามารถนะครับ อ, ออกแบบ กลุ่มออกแบบตัวหน้าเว็บไซต์นะครับ ให้มาตรงกับกลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการให้เขาเข้ามาดูข้อมูลของเรานั่นเองนะครับ ข้อที่สามนะครับก็คือเรื่องของ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ หรือว่า User Experience แล้วก็ User Interface นะครับ เราต้องออกแบบเว็บไซต์ให้ใช้งานง่ายนะครับ เข้ามาเนี่ยครับปุ่มทุกอย่างมันจะต้องแบบว่าไม่ใช่กดไปแล้วเป็นแบบเป็น broken link อะไรเงี้ย คือไปไปไปหน้าที่มันใช้ไม่ได้อะไรเงี้ย เราจะต้องออกแบบให้มันง่าย แล้วก็มีปุ่มชัดเจนนะครับ ให้ข้อมูลครบถ้วนชัดเจน มีรูปภาพสวยงามนะครับ เป็นการออกแบบ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ที่ถูกต้อง ก็จะทำให้เว็บของเรามันน่าดูนะครับผม ข้อที่สี่นะครับ เรื่องของ Mobile Friendly อันนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่าเว็บไซต์นะครับ สมัยนี้นะครับ คนจะดูผ่านมือถือค่อนข้างเยอะมากนะครับ จะดูผ่าน พี ซี น้อยนะครับ เพราะฉะนั้นการออกแบบเว็บไซต์นะครับ ให้มัน responsive กับทุกแพลตฟอร์มทุก device นะครับ ก็เป็นสิ่งที่สมควรที่จะออกแบบแล้วก็ทำนะครับ แล้วก็เรื่องของ Mobile Friendly เนี่ยก็คือเวลาลูกค้าดูผ่านมือถือนะมันจะเป็นลักษณะของ แนวตั้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ออกแบบให้มันใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็สามารถใช้กับมือถือได้นะครับผม ข้อที่ห้านะครับ การทำ เอส อี โอ อันนี้สำคัญมากนะครับ เพราะเราอยากให้เว็บไซต์ของเรานะครับ ติดหน้าแรกของ Google นะครับ ในเนื้อหาที่กลุ่มเป้าหมายเราต้องการนะครับ การทำ เอส อี โอ เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ อันนี้อาจจะต้องเข้าไปศึกษาเชิงลึกนิดนึงว่าทำยังไงนะครับ ให้ เว็บไซต์ของเราสามารถติดหน้าแรก Google ได้ อาจจะใช้เวลานิดนึง แต่ว่าถ้าทำติดแล้วคุ้มค่าแน่นอนครับผม สำหรับเจ้าของกิจการนะครับที่ต้องการจะทำเว็บไซต์ แต่ว่าไม่รู้นะครับว่าจะเริ่มต้นหรืออะไรยังไงนะครับ ก็สามารถนะครับเข้ามาปรึกษาทาง Gang Marketing ได้ฟรีนะครับ ก็ add ไลน์ได้เลยนะครับ add ไลน์ได้เลย แล้วก็อยากรู้เรื่องไหนสอบถามเข้ามาได้เลยครับผม